สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เจ๊พามาเที่ยวโซนเอ่อของถั่วฝักยาวนะคะ ดูค่ะ นี่วันนี้น้องๆทางสวนก็มาจัดระบความระเบียบเรียบร้อยของอถั่วนะคะ ให้เลื้อยขึ้นอย่างสวยงามนะคะนี่ ตอนนี้ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่เกินเดือนเจ็ดมีลูกให้เก็บแน่นอนนะคะ <laughs> เท่าที่เห็นนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นแตงไทยนะคะ นี่แตงไทยออกดอกเยอะมากทุกคน ออกดอกเยอะมากค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ย นี่ค่ะ ปีนี้อากาศเท่าที่บอกมาก็เยอะมากแล้ว <laughs> หนาวค่ะทุกคน หนาวนานมาก นี่คือบรรยากาศเมืองหนาวนะคะ ด้านนี้ก็จะปล่อยให้แตงไทยนะคะเลื้อยนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เอาที่สะดวกเลยนะคะ เนื่องจากบรรยากาศเนาะมันก็ไม่ค่อยดี รสชาติก็เอาตามกาลเวลานะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ยเนาะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ งวดนี้ได้ถั่วเอ่อกี่แปลงคะหนึ่งสองสามสามแปลงครึ่งนะคะ แล้วครึ่งหนึ่งก็แบ่งโซนเนาะเนื่องจากสถานที่ไม่พอนะคะทำไม่ทันนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาดูดอกก่อน จะเห็นดอกอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อมะระค่ะมะระจีนนะคะมะระจีนแล้วก็มะระลูกเล็กๆอ่ะมะระขี้นกไหม ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะให้เลื้อยค่ะ เลื้อยเข้าไป นี่แล้วก็จัดแต่ง จัดแต่งทำให้เขาเลื้อย นี่อุ้ยตกหลุม อันด้านนู้นก็จะทำเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนคล้ายๆซุ้มนะคะ ก็จะให้เลื้อยขึ้นไปเนาะไม่รู้จะเลื้อยทันหรือเปล่าเนาะจะเป็นโซนที่แบบว่าให้เซลฟี่กันทางนู้นนะคะ เป็นเหมือนเวลา เวลามีถั่วมีฝักมีอะไรออกมานะคะ เขาก็จะห้อยๆลงมาก็ถ่ายรูปกันได้สวยๆนะคะ ทางนี้ก็โอ้ยคิดได้หลายแบบหลายแนวตามสไตล์สวนวัยรุ่นนะคะ <laughs> สมัยนี้นะคะ ต้องคิดต้องคิดเอานะคะ สมัยนี้เขาต้องแบบถ่ายรงถ่ายรูปนะคะ สวยๆ นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราแต่ เราเอาแต่จะปลูกอย่างเดียวก็ต้องจัดแต่งทรงได้อ๋อเจอแล้วค่ะทุกคนมันมีดอกเยอะอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าหาไม่เจอนี่ค่ะ นี่ออกดอกแล้วค่ะ พอร่วงดอกร่วงปุ๊บก็ลูกก็จะออกเลยนะคะนี่ ตอนนี้เริ่มวิ่งปิด เริ่มปิดปิดบ้านให้ผักกันแล้วนะคะ ดังโครมๆเลยนี่ค่ะทุกคน นี่คือดอกเริ่มออกแล้วนะจ๊ะ ก็ประมาณเดือนเจ็ดอะได้ชิม ถั่วฝักยาวกรอบๆจากสวนผักไทยในสวีเดนนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะใครว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมได้นะคะ ถึงยังไม่ได้ผลผลิตก็แวะเวียนเข้ามาได้ค่ะ เยี่ยมชม เจนี่มาบ่อยมากทุกคน <laughs> มา มา มาเกือบทุกวัน มาเกือบทุกวัน มาอย่างเงี้ย มาซื้อของบ้างมาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แวะชมแล้วก็อัปเดตให้หลายๆท่านดูเนาะความพร้อมของสวนอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ นี่เนาะใครที่จับจองไว้ก็เดี๋ยวน้องก็จัดออเดอร์ส่งให้ตามนั้นนะคะ แต่เขาจะรอเวลาค่ะ เวลาเก็บต้องแบบสดที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ยาวมากสวยมากค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนโซนของผักมะระนะคะ ไปตรงนี้เลย ออกไปตรงนี้นะคะชึบชึบนี่ค่ะอู้อ่ะรดน้ำกัน <laughs> ขยันจริงๆ ขยันจริงๆ <laughs> ขยันมาก ขออนุญาตเข้าไปในนี้หน่อยนะจ๊ะ ต้องขออนุญาตนะทุกคนนะ เดี๋ยวมะระงอน นี่ โอ้ สวย สวยงาม นี่คือมะระนะคะ มะระขี้นก มะระอ่าอันนี้มะระจีนนะคะ ทุกคนดู ดูออกลูกแล้วทุกคนชื่นชมหน่อยจ้า capture นะจ้า capture ออกแล้วนะคะ ความจริงอ่ะ เจ๊เห็นอย่างเงี้ยเจ๊ดีใจมากนะ เพราะว่า <laughs> ผลผลิตมันแบบ มันเกินคาดอะทุกคน ดูว่า ดูยอดมาด้านน่ะ ดูนะคะ ขอให้เขาเลื้อยเร็วๆนะคะ แล้วก็ยอดมะระจะได้แบบทันเอาไปขายที่งานไทยที่ยะตะบอยนะคะ งานไทยสิ้นสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนหกนะคะ เริ่มจากวันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สองเดือนเจ็ดนะคะ นี่อวบมากทุกคนนี่ ดูดูยอดว่ะ ดูยอด โอ้โห ทุกคนดูสวยมากค่ะ นี่ค่ะ <laughs> <laughs> จะขี่รถทุกคน <laughs> น้องบอกพาขี่รถ <laughs> เดี๋ยววิ่งตามเดี๋ยววิ่งตามครับ เจ้าของสวนบอกว่าขับรถมารับนะทุกคน <laughs> เออใจดีอ่ะ อืม นี่ค่ะ อันนั้นก็คือมันแก้วนะคะ มันแก้วก็มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันเนาะด้านนี้ก็กำลังสู้กับอากาศอยู่นะคะ นู่นด้านนู้นดู การตัดเตรียมแขนงของ เรียกอะไรคะเอ่อ ของหน่อไม้ฝรั่งค่ะ นี่ สวนผักไทย ในสวีเดนนะคะ เดี๋ยวไปหาลูกใหญ่ๆให้ดูค่ะ อ๋อทุกคนจะเห็นลูกใหญ่แล้วค่ะ นี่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  นี่ลูกใหญ่ทุกคน ได้อยู่นะทุกคนได้ผลผลิตอยู่นะดู นี่ค่ะ ลูกนี้ใหญ่โอ้ยอีกสองอาทิตย์นี่ ได้ชมเชยแบบใหญ่กว่านี้ค่ะดู ลูกใหญ่แล้วโอ้ยเราก็มาชมเชยผลงานของน้องๆทางสวนเนาะ ผลผลิตเขา ได้ผลค่ะทุกคน <laughs> ปลูกไป ลุ้นได้ลุ้นกันทุกปีนะคะเนื่องจากอากาศเนาะ ได้ลุ้นกันทุกปีแล้วมันหนาวเร็วด้วยนะคะ ถ้าหนาวเร็วแล้วก็ถ้าเขาร้อนมากอะลูกมันก็จะเหลืองนะคะทุกคนต้องแบบ คอยดูแลอย่างกระชั้นชิดนะคะ ช่วงเขาที่เริ่มผลิตผลผลิตอะค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็สู้กันเหมือนกัน ดูค่ะทางนี้เอามาแซมนะคะ ดูค่ะสุดๆโอ้โห สวยค่ะนี่ค่ะ ออกลูกออกหลานเยอะแยะไปหมด นี่ค่ะ นี่เนาะ ทางไหนออกลูกแล้วพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้า ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ปลูกยากบอ ปลูกผักยากบอ <laughs> ทำไมทางนี้ปลูกยากเหลือเกิน <laughs> ปลูกยากออกเย็นเหลือเกินค่ะนี่เดี๋ยวอีกจักสักหน่อยก็จะได้ มาเก็บใบไปจิ้มน้ำพริกแล้วนะคะทุกคนอร่อยนะ ขมอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ขมเสีย จนกินไม่ได้เนาะนี่ ไปค่ะเดี๋ยวไปดู ระหว่างทางกันค่ะมาโซนมาโซนนี้ก็อดให้ดูไม่ได้นะคะทุกคนนี่ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะตอนนี้เขาโตนะคะเขาโตมากแล้ว นี่ค่ะ โตโตโตเดี๋ยวจะต้องมาตัด มาตัดต้นให้สั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่เลยตามสไตล์ที่ทำนะคะ ก็เรียนรู้กันไปเหมือนกันค่ะนะ ศึกษากัน ไปด้วยกันนี่ ถ้าเลี้ยงไว้นานๆก็จะเป็นโกขยายใหญ่ไป ผลผลิตก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ เก็บไว้ค่ะ ก็ ปีแรกอะ่ะ ก็ยังไม่ได้ผลผลิตนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้องเก็บให้เขาขยายกอก่อนเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยได้กอเยอะมากเลย ขายได้หลายรอบเลยค่ะ ทุกคนนี่ นี่เนาะ ปีนี้จะได้ผลผลิตช้าหน่อยเพราะว่า หนาวนานนานป้าดเดี๋ยวโทรพี่น้องค่ะ ดู อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ นี่ <laughs> ไผ่ฝรั่งเจ๊เรียกไผ่ฝรั่งนะทุกคนเนี่ย ไผ่ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะทุกคนโอ้หนู ได้นะคะ ไปพูดเลย อันนี้ก็เป็นห้าล้อนนะคะ เป็นห้าล้อนตรงนี้นะ กำลังออกดอกออกผลนะคะ ทุกคนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนพาลูกพาหลานมา เก็บเนาะสนุกดีทุกคน เนี่ย ยามเราใช้ชีวิตเพื่อความสุขนะจ๊ะ ก็ใช้ไปดูดดื่มความสนุกความ สุขกันไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูช่องทางอื่น เขามีอะไรมั่งตอนนี้ก็เนี่ย อันนี้ร้านเขาจะ ให้เก็บส่งด้วยนะคะ น้องก็ขยายไปด้านนู้นนะคะ ส่วนสตรอเบอรี่ไม่แน่อาจจะ ขยายมาปลูกตรงนี้ข้างนอกด้วยค่ะ เพราะว่าไม่พอขายนะคะทุกคน ไม่พอขายต้อง เก็บอีกแล้วบลูเบอรี่อีกฟากหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาติดตาม ให้ดูนะคะ สวยมากทุกคน สวยจริงๆ สวยจริงๆจ้า ชมบรรยากาศร้อนๆสตรอเบอรี่ในบ้านก็พอว้า อะไร <laughs> ดูดูทุกคนดูดูอยู่ในสวน แอบเก็บบลูเบอรี่ไอ้ยายยายยายดู โอ้อย่าเอาแบบอย่างนะทุกคนนะ ป้าเจกันนึกว่าเขาหายไปไหน เย้ <laughs> น้องก็ให้เก็บกินได้แหละค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าแกงฝรั่งนี่ค่ะทุกคน ยังไม่หมดนะคะทุกคนนะแต่ว่า เจ๊หมายถึงว่าที่เก็บ กันได้เยอะๆอ่ะคือมันเริ่มหมดแล้วไง แล้วออเดอร์ห้าสิบกล่องไม่รู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ค่ะทุกคนโอ้ยนี่นะ โอ้ยเนาะคักคักคัก นี่ อืมอืม อืม โอ้โหนี่ อืมยังไม่ย่อท้อเลยค่ะ มีพยาน <laughs> เออ <laughs> เรียกฝรั่ง <laughs> ช่วงนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้รายรายได้เสริมน่ะ อ่าตามสวนนะคะถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เข้าไปถามเขาเราจะไม่รู้นะคะทุกคนเนาะใครอยากได้รายได้เสริมก็ เข้าไปถามเจ้าของสวนสตรอเบอรี่เนาะเขาก็จะ ให้เก็บเขาเรียกกระบะหนึ่งอะกระบะหนึ่งมันจะมีสิบห้ากล่องสี่เหลี่ยมเนาะ ใครเก็บได้เร็วก็ได้เงินเยอะ ก็คือ ห้าโครนนะคะห้าโครนต่อพลาสติกเนาะปีที่แล้วว่าสามโครนที่เจ๊ถามมาเนาะ หลายสถานที่อะไรเงี้ยเนาะ เจ๊อยู่ไม่สุขอะเจ๊ก็เข้าไปถามเขานี่ตำลึงค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยนี่ ตำลึงเราก็ลุ้นนะคะก็ได้เท่าไหร่แค่นั้นเลยค่ะทุกคนด้านนู้นก็ผักปังสวยมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊พาไปดูเนาะ เราจะไม่ข้ามผักค่ะเราจะถอยลงมา เดินข้ามสวยๆ <laughs> นี่ค่ะ ผักปังทุกคนนี่ นี่ค่ะผักปังนะคะ สวยมากยอดสวยมากค่ะทุกคนเนาะ สวีเดนสั่งได้เนาะต่างแดนก็ต่างประเทศก็น่าจะแบบ ต้องเสี่ยงกันนิดนึงน่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะมัน känsligt อ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ känsligt เขา เขาบอบบางอ่ะทุกคนมันจะเสียเร็วไหมอ่ะ ตำลึงแถวเนี้ยเกือบทั้งแถวเลยนะคะนี่ แล้วก็ผักปังนู่นไปทางนู้นเลยนะสวยมาก อันนี้ กำลังเร่งกันอยู่ ให้นงให้น้ำให้แบบ ทะนุถนอมอะ <laughs> ทะนุถนอมมากค่ะตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีออเดอร์เยอะมากนะคะอันนี้ก็มันแก้วอีกนะคะนี่ นี่มันแก้วจ้านี่นะคะ อันนี้ก็คือลงผักใหม่นะคะตรงนี้เนาะ ผักใหม่มีกวางตุ้ง มีหลายอย่างเลยค่ะ อ่ะไปค่ะทุกคนจ้า ไปจริงๆแล้วจ้า เอ๊ะ ไปจริงไหมยังไม่ได้พาชม สวนผักอันนี้เลยค่ะ อ๋อหรือว่าพาชมไปแล้วลืม <laughs> เฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ นี่ค่ะพามาดูเก็บออเดอร์กันค่ะทุกคนเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า